คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มินนะคะ ก็อยู่ในช่องมูเตรวยเนาะวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกม Piggy Gold นะจ๊ะลูกหมูของลูกหมู เอ้ยไม่ใช่ ทองของลูกหมู โทษที ลูกหมูของลูกหมูอะไรวะ โอเค โอเคค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะนิดนึงเนาะวันนี้ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะ โอเค เราไปลุยกันในเกมดีกว่าเนาะเป็นวิธีการเล่นของเกมนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะลายเขามีไม่เยอะนะเกมเนี้ย เพราะว่ามีอยู่ลายเดียวนะทุกคน มีตัวคูณ มี2 5 แล้วก็10นะคะ เป็นตัวคูณเนาะลายเดิมพันเนี่ยจะมีวิธีชนะแค่ลายเดียวเนาะ ก็คือให้เป็นรูปตามข้างบนเนี่ยทุกคน มันจะคูณตามตัวของมันเลยนะ ที่เป็นรูปหมูเนี่ยจะแพงสุดเลยนะทุกคน ตามราคาของมันเลยนะคะ เกมนี้เล่นง่ายมากนะทุกคน ได้ก็คือได้เลยนะ มึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ประกาศ เสียดายจัง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ มาหน่อย โอ้ my god คูณ5รางวัลก้อนโต สวย โอเค ได้มา500เลยนะคะ ดอกนี้เนาะ ไปกันต่อเลยจ้า จัดไปลูก เอ้ย ยังไง อ้าว เบาๆ เบาๆ ดอกนี้เบา โอเค เอาเพิ่มมาหน่อย รางวัลก้อนโตขึ้นอีกแล้วนะจ๊ะ ได้มา100เนาะ เอาเราไปกันเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบวันนี้ชิวๆ โอเค ก็ไปต่อดีกว่า อย่าเพิ่งเพิ่มเบ็ดเลย หรือว่าเพิ่มเลยดีทุกคน เพิ่มเลยดีกว่ามา ตกลงเพิ่มหรือจะไม่เพิ่มก็ไม่รู้ เพิ่มหน่อยก็ได้ <laughs> วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ เอาเบ็ด40 โอ้ย ตายห่าแล้ว ตกใจหมดเลย โห มาดีจัง โอ้โห รางวัลเมกะ800เลยนะ รอบเนี้ย นึกจะเข้าก็เข้ามาโป๊ะปะเฉยๆเลยนะเนี่ย ไปกันต่อเลย ปรับเบ็ดเลย ปรับเบ็ดเลย เลือดลมมันสูบฉีดแล้วตอนเนี้ย มา มาหน่อยมาหน่อย โอเคเบาๆเบาๆยังไม่เห็นคูณ10เลยวันเนี้ย เอ้ยมาหน่อยลูก ไอ้ มาแล้วคูณ10รอตั้งนาน โอ้โหจัดให้ตามคำขอเลยนะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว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  โอ้โหเอาดิเอาดิเอาเรื่องอ่ะ 4,000 ป่ะ เฮ้ยเชี่ย ระดับซุปเปอร์เลยอ่ะ 7,000 โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้ทุกคนขนาด bet 70นะเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องนะ คูณ2อ่ะทำไมไม่ลงช่องวะ หรือว่าจะได้อ๋อมันไม่ลงช่องด้วย มันไม่ลงช่องก็คือไม่ได้นะทุกคน ต้องลงให้ตรงช่องของเขาด้วยนะ โอ้ยคูณ10อีกแล้วอ้าวคราวนี้คูณ10มารัวๆเลยเว้ย ให้มันได้อย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่กันในเบ็ด100โอ้โหเอาดิเอาเรื่องเลยนะ ถ้ามาแบบนี้คือเบ็ดเท่าไหร่ก็จ่ายแล้วอ่ะ ได้มา 5,000 เลยนะดอกนี้ สุดจัด สวยเวอร์ โอ้โห เฮ้ยประกาศโอ้ย ประกาศคูณ5โอ้ตายแล้ว เฮ้ยขนลุก อะไรมันจะแตกดีขนาดนี้ Piggy Gold นะคะใครอยากเล่นแบบนี้รีบไปตามกันเลยกดลิงก์เลย กดเลยกดเลย อย่าคิดเยอะ รีบไปตามเลย โอ้โหได้ขนาดนี้ละ 7,500 ครับดอกนี้ super big win โหมาอย่างสวยอ่ะ ยังไงยังไงหยุด ตกใจเลยตกใจ นึกว่าจะได้คูณ คูณ5สวยงามดอกนี้ได้อีก 5,000เฮ้ย มาสักที ลุ้นกันแบบโอ้โห จ่ายดีนะว่าไม่ได้นะวันเนี้ย โหได้มาอีก 5,000 นะทุกคนไปกันต่อเลย แจกดีแบบนี้ ปรับ bet ดีไหม ปรับ bet ดีปะ หรือว่าจะเล่น bet 100ไปเรื่อยๆ โอ้ย น่าจะปรับ bet ตั้งแต่แรก โหนี่ bet 100ก็ได้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โหสุดยอด PG เนี่ยเวลาจ่ายก็จ่ายหนักมากเลยนะทุกคน จริงยอมเขาเลยนะ โอ้โห ได้มา 7,500 อีกแล้ว ไปกันต่อเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยคูณ5อีกแล้ว คูณ5อีกแล้ว โอ้มาดีมาก ได้ 4,000 นะดอกนี้โอเค โอ้โหคารวะเลยอาจารย์ ไปต่อเลยไปต่อเลย เราจะยังไม่เพิ่ม bet นะทุกคน เราจะไปใน bet นี้เรื่อยๆก่อนแล้วกัน โห คือมันแตกดีจริง เอาไงล่ะ เอาไง เอาไงวะ เอาไงวะ มาดีขนาดนี้ โอ้โห วันนี้มันต้องฉลองแล้วแหละ ได้เยอะขนาดเนี้ย ได้มาอีก 5,000 เอากับเขา ยังไงต่อ เอ้ย ยังไงแล้ว ยังไงแล้ว ขอคูณ10อีกสักรอบได้ปะ คูณ10อีกสักรอบได้ปะ มา มาสิ มาสิ แน่จริงก็มาดิวะ โอ้ ว้าว ไอ้ตัวหมูนี่มันเป็น อ๋อ ตัวหมู โอเค ตัวหมูมันแพงสุดนี่เนาะ ใช่ละ เพราะว่าเขาเป็นตัววายนี่ ได้มา 5,000 เรียบร้อยเลย สวยๆทุกดอกอะ โอ้โห ยอมเลย สวยจริงอะ แต่ละดอกคือสุดมาก ได้กำไรมาแบบรัวๆเลยนะทุกคน ต้องไปเล่นบอกคำเดียวว่าต้องไปเล่นจริงๆนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะ วันนี้มินก็ ขอฝากช่องมูเตรวยไว้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย